โรงเรียนบ้านโนนหวาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ 29 ไร่ 2 งาน 90 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยจัดชั้นเรียนทั้งสิ้น 15 ห้องเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 245 คน เป็นนักเรียนชาย 138 คน นักเรียนหญิง 107 คน มีผู้บริหารสถานศึกษาคือ นางกัลยาผลธุระ มีข้าราชการครู 11 คน ครูพนักงานราชการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน และครูอัตราจ้าง 2 คน นักการภารโรงอีก 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน มีเขตพื้นที่บริการในตำบลโนนหวายทั้งสิ้น 3 หมู่บ้านคือ เขตชุมชนโนนหวาย หมู่ 1 หมู่ 8 และหมู่ 9 ตำบลโนนหวาย แต่มีนักเรียนนอกเขตบริการมาเข้าเรียนอีกหลายหมู่บ้านคือ เขตชุมชนโนนหวาย หมู่ 2 หมู่ 5 และเดินทางจากหมู่บ้านอื่นมาเรียนที่โรงเรียนบ้านโนนหวายอีกส่วนหนึ่งคือ จากบ้านหนองเม็ก บ้านทุ่งห้วยทราย บ้านโคกหนองแซง และบ้านอุบมุง เป็นต้น โรงเรียนบ้านโนนหวายมีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยมีกระบวนการตรวจสอบการทำงานด้วยวงจร PDCA ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปีการศึกษา 2568 จัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมประสานชุมชน พัฒนาบุคคลอย่างต่อเนื่อง เน้นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่อาเซียน การบริหารงานของโรงเรียนบ้านโนนหวาย แบ่งกรอบงานเป็น 4 ฝ่ายงานคือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงบประมาณ ในการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของโรงเรียนบ้านโนนหวาย สรุปกระบวนการทำงานได้ดังนี้ 1. กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ 2. ออกคำสั่งมอบหมายงานเป็น 4 ฝ่ายงาน 3. จัดทำแผนปฏิบัติการ โดยคณะกรรมการสถานศึกษามีส่วนร่วมในการประชุมวางแผน และมีการนำผลงานเดิมมาวิเคราะห์ เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการกำหนดนโยบายและแผนงานของโรงเรียน 4. มีการประเมินความสำคัญของงานเพื่อจัดลำดับการดำเนินงานก่อนหลัง 5. ลงมือปฏิบัติงานด้วยความชัดเจนโปร่งใส โดยใช้วัตถุประสงค์ของโครงการหรือกิจกรรมเป็นเป้าหมายในการดำเนินงาน 6. มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลงานเป็นระยะ แล้วนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 7. ประเมินผลงานตามแผนงานโครงการ และจัดทำรายงานโครงการเมื่อสิ้นปีการศึกษา และหลังดำเนินงานสิ้นสุดทุกโครงการแล้ว จะมีการประเมินผลตามมาตรฐานโรงเรียน และจัดทำรายงานผลการประเมินตามโครงการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบต่อไป ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ การบริหารการจัดการเรียนรู้ถือว่าเป็นงานที่สำคัญที่สุด โรงเรียนได้มีการปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ซึ่งในปีการศึกษา 2564 นี้ โรงเรียนบ้านโนนหวาย ใช้หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 ครบทุกชั้น ได้มีการจัดทำตารางเรียนให้สอดคล้องกับหลักสูตร โดยใช้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีการสอนเวียน ส่วนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 สอนประจำชั้น ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผลการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษาที่ผ่านมา แล้วนำมาปรับแผนการจัดการเรียนรู้ และแผนการจัดประสบการณ์ แล้วจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผน วัดและประเมินผลการเรียนตามตัวชี้วัด โดยมีการร่วมกับผู้ปกครองในการวัดประเมินผลด้วย จากนั้นมีการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียน ประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประเมินการผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และจัดการประเมินผลปลายภาคและปลายปีต่อไป แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ สบค จังหวัดอุดรธานี ให้หยุดการเรียนการสอนปกติในห้องเรียนหรือหยุดการเรียนแบบออนไซต์มาตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมา นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนหวาย เป็นเด็กระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นเด็กที่ยังเล็ก ไม่สามารถเรียนที่บ้านด้วยตนเองเพียงลำพังได้ ประกอบกับผู้ปกครองต้องทำมาหากิน ส่วนใหญ่ไม่มีเวลาพาลูกเรียนออนไลน์ หรือ on air ได้ เพราะเป็นการเรียนที่ระบุเวลาอย่างชัดเจน ทำให้นักเรียนบ้านโนนหวายได้พัฒนารูปแบบวิธีการที่จะสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ภายใต้กรอบแนวคิดการสอนแบบ 5 On คือ On-site On Air On Demand Online และ On Hand การดำเนินงานในระยะแรก โรงเรียนได้มีการประชุมคณะครูเพื่อคัดเลือกวิธีการสอนที่เหมาะสม คณะครูได้เลือกการจัดการเรียนรู้แบบ On Hand โดยแต่ละห้อง มีการสร้างกลุ่มไลน์เพื่อนัดหมายนักเรียนรับเอกสารใบงาน แบบฝึกหัด และเป็นกลุ่มสำหรับการแจ้งข่าวสาร โดยมีการนัดหมายนักเรียนสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง โรงเรียนจะไม่กำหนดเวลาและสถานที่ในการรับส่งเอกสาร ครูประจำชั้น และครูประจำวิชาจะเป็นผู้นัดหมายการรับส่งเอกสารในกลุ่มไลน์เอง ซึ่งมีการนัดทั้งที่โรงเรียนและนำส่งเอกสารใบงานที่บ้าน นักเรียนแต่ละห้องจะถูกนัดมาไม่พร้อมกัน ครูจะแนะนำหรืออธิบายวิธีทำให้เด็กแต่ละคนก่อน จึงจะแจกเอกสารใบงานให้ไปทำที่บ้าน จากนั้นครูจะตรวจผลงานของนักเรียน และสะท้อนผลงานให้นักเรียนทราบว่าทำผิดถูกอย่างไร โดยแจ้งให้เจ้าตัวทราบทันที และแจ้งในกลุ่มไลน์เพื่อเป็นการอธิบายเพิ่มเติมอีกด้วย ผลจากการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand พบว่า นักเรียนส่วนใหญ่ที่ผู้ปกครองกำกับดูแลจะทำงานเสร็จตามกำหนด แต่นักเรียนที่ผู้ปกครองไม่มีเวลากำกับดูแล เด็กจะทำไม่ได้และทำไม่แล้วเสร็จตามกำหนด ผู้ปกครองบางคนกลัวบุตรหลานทำงานไม่เสร็จ ก็จะช่วยหรือบอกคำตอบให้เลยโดยไม่อธิบาย ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้น้อย อีกทั้งนักเรียนส่วนหนึ่งไม่อ่านไลน์เนื่องจากโทรศัพท์เป็นของผู้ปกครอง และบางคนไม่มีอินเทอร์เน็ต บางคนมีอินเทอร์เน็ตแต่ไม่สนใจ คิดว่าลูกปิดเรียนปิดเทอม และผู้ปกครองบางคนต้องทำงานไม่มีเวลากำกับดูแลในเรื่องการเรียนของลูก ดังนั้น คณะครูจึงได้มีการปรับรูปแบบเป็นระยะที่ 2 จากการสะท้อนผลการดำเนินงานของครู พบว่า ครูทุกคนได้มีการแชร์ลิงก์การสอนจากแอปพลิเคชันต่างๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติม และมีครูบางคนมีการจัดทำคลิปการสอนของตนเอง ส่งเข้าในกลุ่มไลน์ ครูบางคนจัดทำคลิปอัปโหลดขึ้น YouTube แล้วส่งลิงก์ให้นักเรียนได้เรียนรู้ก่อนทำแบบฝึกหัด ครูส่วนหนึ่งนัดนักเรียนมาสอนเสริมที่ห้องเรียน ซึ่งนัดมาแบบกลุ่มย่อย 5-15 คน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา โดยมีมาตรการเฝ้าระวังตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด เนื่องจากนักเรียนเป็นคนในชุมชนใกล้โรงเรียน จึงสะดวกที่จะมาเรียนเสริมได้ และมีครูหนึ่งคนที่สอนนักเรียนโดยการสื่อสารสองทาง ด้วยโปรแกรม Zoom Meeting ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 ที่ประชุมจึงสรุปว่าโรงเรียนบ้านโนนหวายควรใช้การจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีแบบผสมผสาน คือใช้ทั้งรูปแบบ On Demand คือเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ด้วยตนเอง โดยไม่ระบุเวลาสามารถดูซ้ำได้ไม่จำกัด เรียนแบบออนไลน์ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต โดยการสื่อสารสองทางผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ด้วยโปรแกรมต่างๆ เช่น Zoom Meeting เรียนแบบ On Hand คือส่งงานให้นักเรียนไปทำที่บ้าน และนอกจากนั้น ครูยังสามารถนัดนักเรียนกลุ่มเล็กๆ มาเรียนที่โรงเรียนได้ โดยมีมาตรการเฝ้าระวังตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ผลจากการดำเนินงานในการพัฒนารูปแบบการสอนแบบผสมผสาน พบว่า นักเรียนมีวิธีการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างหลากหลาย นักเรียนได้เรียนรู้สาระและตัวชี้วัดที่จำเป็นต้องรู้ได้มากขึ้น และมีโอกาสได้ฝึกทักษะชีวิตตามช่วงวัย และฝึกอาชีพตามอาชีพของครอบครัวอีกด้วย ครูมีพัฒนาการด้านการผลิตสื่อในระบบอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้น เช่น จัดทำคลิปการสอนต่างๆ นักเรียนได้มีโอกาสชมคลิปการสอนที่สอดคล้องกับงานของตนเอง ในเวลาอันรวดเร็วจนเข้าใจบทเรียนได้ เป็นการลดภาระของผู้ปกครองในเรื่องการสอนการบ้านให้กับบุตรหลาน โดยสามารถให้นักเรียนดูคลิปการสอนของครูแทนการอธิบายด้วยตนเอง และผู้ปกครองมีเวลาทำงานตามปกติ ทำให้เศรษฐกิจของชุมชนสามารถขับเคลื่อนไปได้ และจากการดำเนินงานยังได้พบอุปสรรคปัญหาคือ มีนักเรียนส่วนหนึ่งยังเข้าไม่ถึงสื่ออินเทอร์เน็ต และไม่อยู่ในกลุ่มไลน์ บางคนอยู่ในกลุ่มแต่ไม่อ่านไลน์ แต่มีการมาเรียนเสริมกับครู ดังนั้นจึงต้องหาวิธีการที่จะทำให้เด็กกลุ่มนี้ได้เข้าถึงการเรียนรู้ในโลกออนไลน์ให้มากขึ้น และควรให้นักเรียนทุกคนได้พบครูเพื่อเรียนเสริมแบบเจอหน้าให้มากขึ้น โดยเฉพาะรายวิชาหลัก จากวิกฤตการณ์การศึกษาครั้งนี้ทำให้ครูโรงเรียนบ้านโนนหวายหลายคนได้มีโอกาสพัฒนานวัตกรรมการสอนในเรื่องของสื่อออนไลน์มากขึ้น เช่น คุณครูนารีมุ่งงาม ได้มีการจัดทำคลิปการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 ผ่านแอปพลิเคชัน YouTube จำนวนหลายคลิปตามหน่วยการเรียนรู้ คุณครูอินทุอรทองมี มีการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม Zoom Meeting และมีสไลด์ที่ให้นักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้ คุณครูกรวรรณชโยวัฒน์สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้พัฒนานวัตกรรมการใช้คลิปสดเฉลยแบบฝึกหัด โดยใช้เครื่องฉายทึบแสงยุคโควิด -19 คือเมื่อตรวจผลงานนักเรียนแล้ว เด็กทำไม่ได้ครูจะใช้การถ่ายคลิป ด้วยการเขียนพร้อมอธิบายบนกระดานไวท์บอร์ด เสมือนการสอนที่หน้าห้อง เป็นรายข้อของแบบฝึกหัด หรืออธิบายเพิ่มเติมเรื่องที่นักเรียนไม่เข้าใจ โดยชุดอุปกรณ์ในการตั้งโทรศัพท์เพื่อถ่ายคลิปนั้น มีลักษณะการใช้เหมือนเครื่องฉายทึบแสง ซึ่งประดิษฐ์ขึ้นเองจากวัสดุเหลือใช้ โดยไม่ต้องใช้โคมไฟส่อง ซึ่งเหมาะสมกับงานสอนของตนเองเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ครูทุกคนจะมีการสืบค้นคลิปการสอนที่ตรงตามหลักสูตร แล้วส่งลิงก์ให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยตนเองอยู่เสมอ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 นี้ โรงเรียนมีระบบการจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ถูกต้องตามกฎหมาย มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์ผลการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา มีการกำหนดค่าเป้าหมายมาตรฐานการเรียนรู้ กำหนดและมอบหมายภาระงานของข้าราชการครู และบุคลากร อย่างเหมาะสมสอดคล้องกับความถนัดและความสามารถ มีแผนการสรรหาบุคคล การพัฒนาความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะของบุคคลอย่างต่อเนื่อง ด้านอาคารสถานที่ห้องเรียนต่างๆ มีการแบ่งนักเรียนและครู ให้ดูแลรักษาความสะอาดตามเขตรับผิดชอบ มีการจัดสรรงบประมาณ เพื่อปรับปรุงอาคารเรียน และบริเวณโรงเรียน เพื่อจัดสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ทางวิชาการ และทางธรรมชาติที่มีความปลอดภัย ถูกต้องตามหลักสุขลักษณะ ตามโครงการ โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียน และบุคลากรในสถานศึกษา อยู่อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่เสมอ แม้จะปิดทำการสอนแบบออนไซต์ก็ตาม นอกจากนั้นยังมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อคัดกรองนักเรียนในเรื่องการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล และจัดหาทุนการศึกษาให้นักเรียนตามสมควร ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้อำนวยการกัลยาผลธุระท่านเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้ สิ่งที่ท่านปฏิบัติจนเป็นนิสัยคือ การศึกษาหาความรู้จากสื่ออินเทอร์เน็ต ทั้งความรู้เกี่ยวกับภาระงานในหน้าที่ และความรู้อื่นๆ นอกจากนั้นยังเข้ารับการอบรมตามภาระงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น 1. อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม 2564 2. เข้าร่วมโครงการวิจัยเพื่อเพิ่มความมุ่งมั่นนักเรียนยากจนพิเศษ และติดตามเพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์มาตรการเงินอุดหนุนอย่างมีเงื่อนไข เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น นอกจากนี้ยังรับการอบรมตามโครงการตลาดนัดการเรียนรู้ออนไลน์วังจันทร์เกษม อีก 4 หลักสูตร คือ 1. วิวัฒนาการการเมืองการศึกษาไทย เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2564 2. คุณธรรมจริยธรรมเด็กทางรอดของสังคม เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2564 3. โครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ เส้นทางวิชาชีพครูจะก้าวเดินไปทางใด เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2564 4. แง่มุมประวัติศาสตร์สู่การก้าวเดินไปอนาคต เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2564 งานอื่นที่ได้รับมอบหมายในปีการศึกษา 2564 นี้ ผู้อำนวยการกัลยาผลธุระได้เข้าร่วมทำงานในการเป็นคณะกรรมการต่างๆ ดังนี้ 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 แต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาแนวพุทธ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 2. คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี แต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการประเมิน เพื่อประเมินด้านที่ 1 ด้านที่ 2 และด้านที่ 3 สำหรับวิทยาฐานะชำนาญการ สายงานการสอน 3. เป็นคณะกรรมการฝ่ายการเงินของสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูอำเภอหนองวัวซอ ปีพุทธศักราช 2564 การดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนบ้านโนนหวายสำเร็จได้ เพราะได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และองค์กรต่างๆ ขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมให้การดำเนินงานต่างๆ ของโรงเรียนบ้านโนนหวาย ขับเคลื่อนไปได้อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ่ยสาวเวียงพิงค์ สาวเครือฟ้าไกลสงสาร อีกแม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ